สวัสดีครับผมมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพอมาพบกันกับคนเมืองศรี ทางช่อง YouTube ไทยสีเกต ชาแนล อี พี นี้มาเว้ามาจากัน ในหัวข้อที่ว่า มันเกิดอะไรขึ้น กับอีหลาน้อย กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมื้อวานพี่น้อง หลายๆคนก็อาจสิบ่คาดคิดเด้ กับหลากหลายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เกี่ยวเนื่องกับอีหลาน้อย มันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไม่เคยมีใครคิดหรือคาดเดามาได้ แม่นหยัง มื้อวานนี่สิได้ทำการแสดงอยู่แล้วไปฮอดไปถึงสนามเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เกิดฝนฟ้ากระหน่ำลงมา มื้อวานเป็นมื้อที่อีหลา ต้องเฮ็ดงานสองหม่องแม่นบ่ครับ หม่องแรกก็คือไปไลฟ์สด อยู่ทางกำ เซ็นทรัลเมืองอุบล ถ้ามื้อวาน มีงานแสดงก็ต้องเดินทางจากอุบล มาฮอดศรีสะเกษมาฮอดหน้างานเนี่ย บ้านหนองแคตำบลหนองแคราศีสไลด์ กะเมื่อยกะล้าแม่นบ่ล่ะครับ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมื้อวานเนี่ย เกิดฝนตกมา ทางเจ้าภาพ เพิ่นเลยตัดสินใจยกเลิก บ่ให้มีงานแสดงเกิดขึ้น ผมก็มองไปอีกอย่างหนึ่งคือว่า มื้อนี้ เป็นมื้อที่อีหลาที่แสดง ในงาน บุญของหลวงปู่สุข ที่เพิ่นสิเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลแม่นบ่ล่ะ หารายได้ สร้างศาลาการประเรียนเนี่ย ส่วนหนึ่งแล้วก็มอบให้ ให้ชุมชนไปช่วยเหลือ ผู้ยากจนจังซี่นะพี่น้อง ในส่วนหนึ่งก็คือว่า เพิ่นต้องการพักผ่อน ต้องการให้ทีมงานบุคลากร พักผ่อนนำ เพื่อสิมาแสดงคืนนี้นี่ที่บ้านหนองหัวแรด เป็นงานของหลวงปู่สุขจัดขึ้นกับ ลูกหลานเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหา เพื่อให้มีแฮงในการทำงานเต็มที่ มีเวลาพักผ่อนให้ร่างกาย เต็มร้อย นี่ในความคิดของผมนะครับ เพราะว่าถ้าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเล่นงานเมื่อคืนก็สิออกจากห้องแอร์มาถืกฟ้าถืกฝนแม่นบ่ล่ะครับ ซุ้มเสียงก็อาจสิเปลี่ยนไปก็ได้ นี่แหละเป็นสิ่งที่ว่ามันคาดเดาไม่ได้ เหตุการณ์ที่มันสิเกิดขึ้นกับโตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มันก็สิเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนก็บ่ได้คิดบ่ได้ฝันดอกครับ นี่มันก็เป็นความคิดในด้านส่วนโตเนาะสำหรับมื้อแลงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิไปทำการแสดงอยู่ณสนามที่เคยไปเล่นนั่นคือบ้านหนองหัวแรดอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาทีมงานสาวน้อยบางส่วนเมื่อคืนก็ไปพักไปเต้าอยู่วัดหลวงปู่สุขเพิ่นกายการต้อนรับขับสู่อย่างเต็มที่อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะเพิ่นเป็นเจ้าภาพได้มีโอกาสพักผ่อนอีหลาน้อยก็มีโอกาสพักผ่อนที่ไปแสดงอยู่หันสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับบ้านอีหลาน้อยหรือเกี่ยวข้องกับบุคคลใกล้ชิดมันเกิดขึ้นโดยที่บุคคลคนนั้นไม่ได้ตั้งตัวซะด้วยซ้ำหรือไม่เคยคาดคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างมือสองมือที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นแม่นบ่แดนเซอร์ที่ชื่อว่าหยกออกมาปกป้องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก่อนหน้านั้นแดนเซอร์ปิยพรเนี่ยยกปิยพรเนี่ยเนาะเด็กน้อยๆเนี่ยก็ถือกระแสดราม่ากระแสโจมตีมาก่อนหน้านั้นนะมือหนึ่งเรื่องการเล่น ติ๊กต็อก เล่นอันนั้นเล่นอันนี้ล่ะตามภาษาพอถือเรื่องดราม่าปั๊บเกิดเรื่องสิ่งดีๆขึ้นมากระทันหันแล้วทำให้อีหลาน้อยยกผู้นั้นน่ะดังในชั่วข้ามคืน ทำให้คนรู้จัก แล้วมีคนไปกดติดตามทางช่องต่อต่อ เป็นหมื่น แต่ก่อนบ่ถึงหมื่น ตอนนี้ถึงหมื่นไปแล้ว เห็นบ่ล่ะครับ สิ่งต่างๆถ้าบุคคล ที่คิดดีทำดีต่ออีหลาน้อยเนี่ย เหตุการณ์ หรือสิ่งที่มันดีๆ มันจะตามมา โดยไม่ช้าไม่นาน อย่างช่องธนดลลำเพลินออฟฟิเชียลไลฟ์สด เอามาไลฟ์ให้อีหลาน้อย เมื่ออีหลาน้อยได้รับ ส่วนหนึ่ง ที่ได้รับจากมาไล่ได้รับจากทิปหน้าเวที ก็เอามาเซอร์ไพรส์ เอามาให้ พอธนดลแม่นบ่ครับ กับอีกหลายๆคนที่ให้การซอยเหลืออีหลาน้อยหญิง ครอบครัวอีหลาน้อยหญิง ไม่เคยจะทิ้งบุคคลเหล่านี้ให้เคว้งคว้าง มีโอกาสเลี้ยงดูปูเสืออย่างดิบดี สิ่งที่สำคัญที่มันเกิดขึ้นกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครมาก่อน ถ้าบ่มีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำกะสิบ่มีความสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ พอมีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ หมู่เฮาเจ้าข่อยถึงคิดถึงเรื่องที่เราไม่สามารถอธิบายได้ หรือใครก็ไม่อาจสัมผัสได้เช่นเดียวกัน นอกจากคนที่อยู่ใกล้ชิด คนที่คิดดี เฮ็ดดี หรือคนที่ประสบผลสำเร็จจากความเชื่อมั่น หรือความแสดงการเคารพนับถือต่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง อีพีนี้ฝากตอนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาแยงพ้อกัน อี พี หน้าสบายดีครับผม